ต้น อันนี้รู้สึกว่า เป็นจริงจริงๆครับผม แล้วก็ข้ออื่นๆก็ได้ข้อคิดที่จะแนะนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อ ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแห่งบวรพุทธศาสนา บัดนี้ก็เป็นเวลาสมควรกระผมพร้อมคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์ ทุกฝ่ายมีรองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นต้นอันนี้เครือข่ายวัดพิษโสภารามทั้งนั้นครับผม แล้วก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกฝ่าย ขอโอกาส กราบคารวะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลแก่พวกกระผมตลอดทั้งญาติโยมทุกฝ่าย เตรียม กราบ
คงไม่มีใครแก่กว่าผม56 พรรษานะ <laughs> มีไหม ไม่มีนะ
นั่นเลย
เดี๋ยวแก่กว่ากราบเลยผมอายุสั้น <laughs> ผมปีนี้56 พรรษา
ตั้งจิตตั้งใจเนอะญาติโยมก็เหมือนกันเนอะท่านนายกเนาะ เทศมนตรีวัดพาน อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม บาปกรรมเหล่าใดแล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สลังพังพลาด ประมาณแต่ แด่พระต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่มีเจตนาก็ดี ไม่มีเจตนาก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้โปรดเมตตา อดโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย เพื่อไม่ให้เป็นบาป เป็นเวรเป็นภัย ต่อไปในภายภาคหน้า บุญกุศลเหล่าใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาแล้วทั้งหมด ขอน้อมถวาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อ จงรับอนุโมทนา สาธุการ ขอให้มีอายุยืนยาวนาน เป็นร่มโพร่มไทร ให้แก่ศิษยานุศิษย์ ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ตราบนานแสนนานด้วยเถิด มหาเทเรปมาเทนะภวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปรา ขมตุโนภันเต
สาธุสาธุสาธุอหังคมามิตุมเหหิเมเมคมิตาพัง
นิมนต์ นิมนต์อาจารย์ พระครูสังฆรักษ์ สั อุกาสะขมามะพันเต
จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นิมนต์ ตัวแทน พระครู เอาซะอีกเอาลองจังหวัดหน่อย สาธุพร้อมกันเด้อสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุสุดท้ายอีกเด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
รับพรด้วยเลยนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถาสปิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโคนัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติ อายุวโนสุขัง พลัง
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ กราบ